เอาละครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีทีมงานลักกี้สายฟรีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพยายามจบ 99 คลื่นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ต้องมาเตรียมของแล้วก็เช็คของกันก่อนนะครับว่า ผมเตรียมอะไรมาบ้างนะครับที่จะผ่าน 99 คลื่นได้หรือเปล่านะครับผม ไปดูตู้ที่เก็บของกันเลยนะครับ ผมก็มีระเบิดทั้งหมดเกือบ 60 ลูกนะครับแล้วก็ปืนยิงระเบิดอีก 3 กระบอกนะครับ ส่วนอาหารและยาผมตุนไว้เยอะเลยนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะได้เล่นข้ามวันถ้าไม่มีเวลาหรือว่าถ้าเหนื่อยก็อาจจะพักนะครับผม มาดูอีกตู้หนึ่งครับก็จะเป็นปืนพกนะครับ จะเน้นปืนพกที่ยิงแรงนะครับแล้วก็เอาปืนยูซี่มายิงทิ้งนะครับผม แล้วก็ชุดนะครับชุดทั้งหมดผมจะมีอยู่ 12 ชุดนะครับ อยู่ใน ศพของผมมี 11 ชุดนะครับแล้วก็ที่ตัวมีอีก 1 ชุดนะครับ ก็มีรองเท้าเอาไว้ใส่วิ่งนะครับเผื่อไม่พอนะครับ ต้องขอเตือนอีกรอบหนึ่งนะครับในการใช้ศพทำที่เก็บของเพื่อเพิ่มจำนวนช่องก็ พยายามอย่าตายนะครับถ้าใครจะใช้นะครับก็ให้ระวังนะครับเพราะว่าถ้าตายแล้วก็ ศพจะหายไปนะครับเพราะว่าจะเกิดศพใหม่นะครับของในศพเก่าก็จะหายไปนะครับ ผมก็จะพยายามตัดข้ามไปรอบละ10คลื่นนะครับผมเพื่อจะได้ดูว่าซอมบี้เยอะขนาดไหนแล้วก็ผมเล่นไปถึงประมาณไหนนะครับแล้วก็ใช้ของแบบไหนนะครับผม ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เข้ามาเล่นนานนะครับแต่มันก็อยู่ในจิตวิญญาณนะครับที่พูดไปนะครับผมก็แอบเข้าไปดูตัวเองเล่นไว้ก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ได้มานานเหลือเกินนะครับ ก็มีผิดมีพลาดบ้างนะครับก็เป็นธรรมดานะครับก็เป็นกำลังใจให้คนที่จะมาลุยผ่านด่านนะครับผมก็เป็นการหาพิมพ์เขียวอะไรไปนะครับหาโมเดลรถไปนะครับผมก็เอาใจช่วยนะครับฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะครับผมก็ฝึกบ่อยเหมือนกันนะครับ ส่วนระเบิดที่เตรียมมานะครับผมก็ปาพลาดไปหลายลูกเหมือนกันนะครับ 3-4 ลูกนะครับที่ปาไม่เกิดประโยชน์เลยนะครับผมแล้วก็วิ่งหัวทิ่มหัวตำนะครับ ก็พยายามไม่ตายนะครับผมก็วิ่งรอบนะครับ แล้วก็พยายามดูยาดูชุดดูของดูปืน อะไรให้เราหยิบจับได้ง่ายนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเวลาวิ่งนะครับผม ก็ผ่านไป 60 คลื่นแล้วนะครับผมก็ยังได้ใช้ระเบิดอยู่นะครับแต่ก็ ใช้ไปใช้มามันก็เริ่มคล่องขึ้นเรื่อยๆนะครับซอมบี้ก็เยอะนะครับผม ต้องผ่านการฝึกอย่างดีนะครับผมต้องฝึกบ่อยๆนะครับมาเรื่อยๆนะครับผมก็เคยเล่นมาบ่อยเหมือนกันนะครับผมก็ได้ใช้ปืนยิงระเบิดอยู่ที่คลื่นที่60กว่านะครับก็ เวลาเราใช้ปืนยิงระเบิดเราจะโดนระเบิดไปด้วยนะครับก็อย่าลืมปั๊มยานะครับอย่าลืมดูชุดดูยาเราด้วยนะครับว่ามันพร้อมไหมนะครับที่จะปะทะนะครับผม พยายามอย่าพลาดนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับให้เกิดความเคยชินนะครับผม ถ้าถามผมว่ายากไหมนะครับในการผ่านคลื่นนะครับจะบอกว่ายากมันก็ยากนะครับจะบอกว่าง่ายมันก็ง่ายนะครับผม ขอแค่เราตั้งสติดีๆนะครับค่อยๆเล่นใจเย็นๆนะครับดูองค์ประกอบอะไรให้พร้อมนะครับ แล้วเราค่อยเล่นไปนะครับผม กว่าที่ผมจะเล่นไปถึงที่คลื่น90กว่านี่ผมก็เล่นไปชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับผมเล่นจนจบก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผม ในการเล่น ผ่านคลื่นทุกคลื่นที่ผมทำอยู่นะครับผม มาถึงคลื่นที่สุดท้ายนะครับผมก็ จะเอาทุ่นระเบิดไปวาง2ลูกนะครับเพราะว่า ซอมบี้มันออกมาเยอะนะครับ เท่าที่รอบที่แล้วที่ผมเคยเล่นตัวหลักนะครับตัวที่ผมเคยสูญเสียไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวรองที่ผมเล่นขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็จะไม่ประมาทนะครับผมจะใช้ทุ่นระเบิดนะครับกันไว้กันเหนียวนะครับผม ก็จบไปเรียบร้อยดีนะครับผม เราก็ได้โมเดลรถตำรวจแบบ ง่ายไหมก็ง่ายนะครับยากไหมก็ยากเหมือนกันนะครับผม ก็ค่อยมาลองดูกันนะครับว่าจะไปถึงขนาดไหนนะครับ หลังจากจบแล้วนะครับผมก็จะพามาเช็คของนะครับว่าผมเหลืออะไรมั่งนะครับแล้วก็ได้อะไรมามั่งนะครับก็ บัตรตำรวจที่ได้ก็ เยอะอยู่นะครับแต่จะเป็นบัตรขาวนะครับส่วนปูนพกก็เหลือแค่นั้นนะครับส่วนชุดก็จะเหลือ2ชุดกับชุดหนึ่งที่ใส่อยู่นะครับผม ก็นับว่าเหลือๆนะครับที่ของที่ผมเตรียมมานะครับผม ก็เอาให้ผ่านก็กลัวจะไม่ผ่านนะครับผมก็จะเอาแบบให้เหลือไปเลยนะครับเพื่อสบายใจนะครับ เราจะไปแลกบัตรตำรวจกันนะครับว่าจะได้กี่ใบนะครับผม ได้เขียวมา4นะครับได้ฟ้ามา9นะครับแล้วก็ได้ม่วงมา2ใบนะครับผมก็เอามาเปิดเลยนะครับเพราะว่าผมก็ตามล่าพิมพ์เขียวอยู่แล้วนะครับปืนก็ยังไม่ได้แต่งนะครับจะไปที่ไหนก็ลำบากนะครับผม ก็สรุปแล้วนะครับกล่องม่วงก็ไม่ค่อยปลื้มเลยนะครับผมแต่ก็ต้องทำนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปกันมาตลอดนะครับผมขอบคุณครับ